สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปาน กกอกนะคะ ก็มาแม่พีโทรด่วนนะคะนี่โทรด่วนมารับอะไร
เติมน้ำแล้วก็รอถ่ายรูปส่งด้วยนะถ่ายรูปก่อนด้วยนะคะ
เด็กน้อยเยอะแยะบ้านแม่พีเลยนะคะ นี่ คุณ
อย่าเพิ่งกลับนะลูกถ่ายรูปให้
อย่าเพิ่งกลับ อย่าเพิ่งกลับ เดี๋ยวรอถ่ายรูปก่อน
ให้ฉันต่อไหม ใครได้สีอะไรอ่ะ
ฮะ
ให้ฉันต่อไหม กัน
ไม่เอ้ย มาแล้วรับของแจกยิ้มพัดยิ้ม
พอดี
มาเดี๋ยวรับแทนก็ได้มา
มาลูกมามา
มาเร็วๆมาขอบคุณค่ะ
อ่ะเธอมารับแทนเลย อ่าโอเค
นี่
อันนี้ก็เหลือเหลือใครนะพลอย
สีชมพูสดใส
เหลือบีเอ็มกับไม่ มีอะไรมีพ่อเดียวลูก อันนี้คือเหลือของ บีเอ็ม กับอาชิ
อือหือทำ
มาเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยพลอย
มา มาถ่ายรูปถ่ายรูป
มามา
ไม่ไปถ่ายรูปกับเขาปะ
มายืนเลยตรงนั้นเลย
เซอร์ไพรส์นะคะ
ถ่ายรูปมาค่ะ
จากพี่แสมแพมแน่เลย
อยู่ด้านหน้า
ใช่ไหมพี่แสมแพมใช่ไหม
เมนเมนไปยืนอยู่กับเพื่อนๆเลย
มีนไปยืน
มาข้างหน้านี้ก็ได้ลูกมันจะหมดกันไหมโอเค อ่ะขอบคุณค่ะด้วย
หนึ่ง อ่ะขอบคุณเขาดังๆนะ
ขอบคุณค่ะคุณอาแจมแพม พูดดังๆลูก ขอบคุณค่ะ อ่านี่นะคะก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อ่าได้กันทั่วหน้า นับคนในเปด้วยนะ
สิบสองสามสี่เออพอดีเนาะนี่นะคะก็ต้องขอบคุณเนาะอ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> อ่า โอเค
เนาะก็พอัดีถ้ามันมีถ้ามันมีมาอีกเราค่อย
คลิปส้ นๆนะคะ
กระจายไปต่อเพราะว่ามันมีแค่สิบสี่ผืน
ใช่ ใช่ นี่ก็เยอะแล้วเนี่ย
เนาะอันนี้ก็คือเอ่อ
จากใครคะแม่
นี่นะคะก็ต้องขอบคุณเนาะน้ำใจเขาเรียกว่าเอ่อของขวัญ
<laughs> และฉีอะไร กีจมพ
เออวันเด็กเนาะล่วงหน้าก็แล้วกันเนาะ
ูของขวัญวันเด็ก เออทั้งปีใหม่ทั้งวันเด็กร่วมกัน
ใช่นะคะ ใช่ นี่นะคะก็ได้
เหรอ
กันนะคะ
วันเด็กอยากได้อะไร
ฮะ
วัน ฮะ อยากได้ของขวัญ ของขวัญจากใคร
อะไรลูก จากพี่ พี่แถวนั้นละ
ฮะ
อ้าว
มาแล้ว
ท่านที่ไปที่เราโอ้ยอีพันกิน
เอาให้ไหม เอาให้ไหม
ลูกเอ้ยพันกินเชน้อยเนาะอืมไปพามาเก็บไปลูกไปเออนี่ได้ผ้าไปห่มกัน
นู่น
พอดีแหละ
มีหน้าเราได้น้ำโค้ก
ไปโรงเรียน ไปโรงเรียนก็ไอ้นั่นน่ะพอดีได้ห่มไป
ใช่ตุ้มไป
อืมผืนพอดีตุ้ม
คุมไปเนาะ
พอดีตุ้มตุ้มพอดีผม
อืม เมื่อกี้ยังเห็นน้องพลอยอยู่กกตูมมันเร็วยังเลย ค่ะ
อะไรลูก เออตังหนูล่ะ
อะไรมามามา ตังไว้ไหนล่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
โอเค
ก็ขอบคุณนะคะพี่แซมแพม
ต้องขอบคุณนะคะเนาะ น้ำใจที่มอบให้กับเด็กๆนะคะที่
จริงๆนะคะ นำใจนะคะที่มอบให้เด็กๆน้องๆที่กกอกนะคะ
เพิ่นก็
ก็ได้กันหลายคนนะคะ
ให้มาโดยตลอด
หลายท่านนะคะ
เป็นขนมเป็นอะไรหลาย
ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ๆ อย่าง